โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับนี่ผมช่าง Smile IT Service อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็วันนี้จะมาสรุปตัวงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นDell Inspiron นะครับผม ก็อาการที่มาเนี่ยก็ จะเป็นอาการที่เกี่ยวกับตัวการ์ดจอนะครับ อาการที่เกี่ยวกับการ์ดจอส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่อง จอลาย จอลายจะเป็น ไม่ใช่เป็นจอเหมือนจอเสียครับมันจะเป็นเหมือนตัวพิกเซลเนี่ยมันเพี้ยน ตามจอเลย ก็เบื้องต้นสามารถแก้ไขผ่านตัว driver ดูก่อนได้นะครับ แต่ว่าการที่เครื่องนี้มา มันเป็นอาการ จอลายแล้วก็ตัดดับนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวเมนบอร์ดมาให้ดูนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวการ์ดจอเนาะสำหรับตัว notebook นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวการ์ดจอนะครับผม ตัวนี้ก็เห็นนะครับก็จะเป็นตัวการ์ดจอ ATI นะครับ ก็จะเป็นการ์ดเมนบอร์ดที่คล้ายๆกับตัวในเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้มันมีปัญหาอยู่ ตอนนี้ก็ทำให้แก้ไข เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยการที่ยกตัวเดิมขึ้นมาแล้วทำการ rebond ขาตะกั่วเข้าไปใหม่นะครับผมเหมือน เวลาตัว การ์ดจอมันใช้งานไปนานๆเนี่ยตัวตะกั่วก็จะมีการเสื่อมสภาพทำให้มีโอกาสที่ ตัวตะกั่วเนี่ยแคะได้ทำให้การ์ดจอเนี่ยทำงานไม่เต็มที่นะครับผมก็เกิดอาการจอลายนั่นเอง ตอนนี้ก็ ซ่อมให้ใช้งานได้ปกติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการตัดดับแล้วก็เดี๋ยว จะส่งเครื่องให้ลูกค้าไปใช้งานต่อนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ขอบคุณคุณตามากนะครับที่มา ให้กำลังใจได้ครับพี่ โอเค ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว MacBook Notebook iPad iPhone หรือ iPad iMac ก็ตามนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับ อุปกรณ์พวกนี้ผ่านทาง LINE Official หรือจะเป็น LINE Facebook Fanpage ก็ได้ครับผมหรือจะโทรเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้ครับสำหรับ location หน้าร้านแต่ละสาขาก็สามารถ search ค้นหาบน Google Map ได้นะครับผมก็จะมีปักหมุดไว้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดหาไม่เจอยังไงสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามทางเบอร์ได้ครับผมหรือจะสอบถามเป็นสาขาที่ใกล้เคียงที่ ลูกค้าอยู่ก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ยังไงช่างขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ